สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูกมลนิจ ประสิทธิผลสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดวิเศษการสำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เราจะมาเรียนเรื่องสระโอะมหัศจรรย์กันนะคะ สระโอเป็นสระเสียงสั้น สระโอประกอบด้วยสระโอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น โต๊ะ สระโอเมื่อมีตัวสะกด สระโอจะหายไป ไม่มีรูปสระปรากฏ เรียกว่าลดรูป เช่น นก จง มด เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระโอมีตัวสะกดตามหลังกันนะคะ อโอกออก ตอโอกอตก อโอดออด จอโอดอจด กอโอบกบ ตอโอบตบ อโอมอม ดอโอมอดม จอโอนอจน ดอโอนอดน จอโองอจง ดอโองอดง เรามาพับกระดาษสระโอะมหัศจรรย์กันนะคะ วันนี้เราจะมาพับสระโอะมหัศจรรย์นะคะ พับกระดาษสระโอะนักเรียนจะได้เข้าใจว่าสระโอะมันหายไปยังไงค่ะ นักเรียนคะ เราเอากระดาษ A4 มาพับครึ่งหนึ่ง แล้วก็รีดแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็คลี่กระดาษออกนะคะ จะได้รอยพับกระดาษเป็น4ช่องค่ะ แล้วก็มาเขียนช่องที่1เขียนคอควายนะคะ ช่องที่2เขียนสระโอ ช่องที่3เขียนสระอา ช่องที่4เขียนนอนหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปเราก็มาพับสระโอกันนะคะ พับครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับนอนหนูกลับมาถอยหลังครึ่งหนึ่ง เอ๊สระโอหายไปไหนกันนะ เย้ มาแล้วค่ะสระโอ ต่อไปเด็กๆสามารถตกแต่งบัตรภาพบัตรคำ นี้ได้นะคะ เป็นรูปหัวใจก็ได้ เปลี่ยนพยัญชนะก็ได้ เปลี่ยนตัวสะกดข้างหลังก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทำได้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่าง บัตรภาพบัตรสระโอะมหัศจรรย์นะคะ ที่เราพับกระดาษค่ะ ตัวอย่างนี้จะเป็นรูปขนมปังนะคะ เด็กๆสามารถวาดรูปต่างๆได้นะคะ แล้วก็มาพับกระดาษค่ะ มาฝึกอ่านคำสระโอะมีตัวสะกดค่ะ ร่ม กรง ส้ม ต้นไม้ กบ มดดำ ฝึกอ่านคำสระโอะมีตัวสะกดค่ะ จำจด ทดแทน ยิงนก ตกดิน สับสน วนเวียน อบรม ชมดี ยากจน พ้นภัย ตอนจบ พบรัก ตีอก ชกหัว ป่าดง พงพี ทางคด จดจำ ชื่นชม สมใจ มาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระโอะมีตัวสะกดนะคะ นกเกาะอยู่บนกิ่งไม้ เขาสะดุดล้มทำให้น้ำหก เราไม่ควรเปิดน้ำจนล้น น้ำฝนซื้อรถยนต์คันใหม่ รถแล่นบนถนน ส้มโอมีผลโต กบมีรูปร่างคล้ายคางคก ต่อไปเป็นทบทวนฝึกอ่านฝึกสะกดคำสระโอะมีตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดค่ะ 10 คะแนนนะคะ ต่อไปเรามาร้องเพลงสระโอะกันนะคะ
จากกัน เรามาทบทวนความรู้ด้วยเพลงสระโอะหายตัวกันนะคะ โอเดินมาข้างหน้า อะตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังสระนั้นเรียกสระโอสระนั้นเรียกสระโอ มีพยัญชนะอยู่กลาง อยู่ระหว่างโออา เราเป็นเพื่อนกันนะสระโอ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 สระโอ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  เมื่อมีตัวสะกดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป ฝนตกรถหมด ฝนตกรถหมดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป
จบแค่นี้ก็ได้มั้ยอ๋อยังหมดยัง
โอเดินมาข้างหน้า อะตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังสระนั้นเรียกสระโอสระนั้นเรียกสระโอ มีพยัญชนะอยู่กลาง อยู่ระหว่างโออา เราเป็นเพื่อนกันนะสระโอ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 สระโอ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  เมื่อมีตัวสะกดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป ฝนตกรถหมด ฝนตกรถหมดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป
จบแค่นี้